พับการเกษตรนะครับ นะ มีดพับเกษตร ก็มาจาก ลับแลนะครับ ทางอุตรดิตถ์เนาะ มีดพวกนี้เขาก็จะใช้ตัดพวกทุเรียนนะครับผม มันเป็นสินค้าโอท็อปนะครับ เป็น งาน handmade เลย ผมว่าได้เลยนะครับ งาน handmade จะมีสองไซส์นะครับนะ จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ นะครับ แบบจะเป็นอลูมิเนียมนะ แต่ว่าในส่วนของตัวใบมีดเนี่ย ก็ดูทรงแล้วเป็นอันนี้อยู่แล้วนะครับ ใบเลื่อย high speed นะครับ ซึ่งค่อนข้าง แข็งมาก <laughs> ใบเลื่อย high speed เนี่ยนะอันนี้น่าจะเป็นใบเลื่อยใหญ่สำหรับในโรงกลึงอะไรประมาณนี้แหละ เมื่อก่อนผมก็ สมัยเรียน นะ <laughs> เด็กช่างเราก็จะไปหามามาทำมีดทำอะไรเนี่ย เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ใหญ่นะครับเขารับมาแล้ว นะครับผม เพราะว่าเวลาเราใช้ งานจริงเนี่ย มันก็เขาเรียกว่าใช้กับทางการเกษตรเนี่ย มันก็ไม่ต้อง คมหวานเจี๊ยบอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นตัวล็อกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ท่านบอกผมทีนึงนะมันจะขึ้นมานะครับ จะเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ นะ เวลาใช้งานก็ แนะนำดันให้สุดนะครับ เวลาพับก็พับ มีสติกเกอร์นี้นะ <laughs> มีต่อโค้ดด้วยนะครับหนึ่งหกแปดนะครับ หมุดจะเป็นทองเหลืองนะครับ หมุดสามจุดนะ หมุดเป็นทองเหลืองสามจุดแบบนี้เลย สวยงามนะครับดูเนี่ยนะ อันนี้ผมก็ได้รับ เพิ่มเติมไปแล้ว คือ รับค่อนข้างยาก เพราะว่ามันเป็นเหล็ก high speed นะ มันค่อนข้างแข็งนะครับ นะ มีดพับบุญเลิศนะครับ เป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับ สวยงาม นะจับกระชับมือเข้าร่องนิ้วพอดีนะครับ